สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปุ้ยในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการแก้ปัญหาค่ะ เด็กๆคะในชีวิตจริงของเรานะคะ เด็กๆจะต้องพบเจอกับปัญหาต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ หรือว่าปัญหาใหญ่ๆนะคะลูก ซึ่งนักเรียนนะคะจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ ขั้นตอนในการแก้ปัญหา เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะลูก ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องนี้กันนะคะ เด็กๆคะขั้นตอนในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะลูก หนึ่งนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องพิจารณาหรือวิเคราะห์ปัญหาและทำความเข้าใจปัญหาของตนเองก่อนนะคะลูก ว่าจริงๆแล้วปัญหาของเราคืออะไรนะคะอ่าพอเรารู้แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ นักเรียนจะต้องวางแผนนะคะลูกเพื่อที่จะหาวิธีการแก้ปัญหาค่ะอ่าพอเราวางแผนเสร็จใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะลูก เรานะคะจะต้องนะคะ นำแผนที่เราวางไว้นะคะ ไปลงมือแก้ปัญหานะคะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของเรานะคะลูกอ่าพอเรานะคะ เข้าสู่การลงมือแก้ปัญหาแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่นะคะ นักเรียนจะต้องตรวจสอบนะคะ ว่าเราเนี่ย แก้ปัญหาประสบความสำเร็จหรือเปล่า หรือผลของการแก้ปัญหาของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะลูกอ่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยแก้ปัญหาสำเร็จ นะคะ เราก็จะผ่านพ้นปัญหานี้ไปใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาไม่สำเร็จนะคะ นักเรียนก็ต้องกลับไปนะคะ หาวิธีการแก้ปัญหาใหม่นะคะลูก ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ในการแก้ปัญหามาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ ไปพบกับเพื่อนของนักเรียนได้เลยค่ะ น้องไฟกี้ค่ะ ค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ พบว่านะคะสัปดาห์นี้นะคะจะมีพายุเข้านะคะ แล้วก็จะมีฝนตกหนักนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ฮะ โอ้ my god เพื่อนๆ คะ ตอนนี้ไฟกี้มีปัญหาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพยากรณ์อากาศบอกว่า อาทิตย์นี้จะมีพายุเข้า แล้วก็มีฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ เอ๊ะ แล้วไฟกี้จะต้องไปโรงเรียนด้วยนะคะ ไฟกี้เนี่ยจะเลือกใช้อุปกรณ์กันฝนแบบไหนดีนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านขายอุปกรณ์กันฝนกันดีกว่าเพื่อนๆ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านขายอุปกรณ์กันฝนค่ะ ค่ะ มีอุปกรณ์กันฝนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ
อุปกรณ์กันฝนราคาถูกๆจ้า สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะนะคะอ่าถ้าเป็นอย่างแรกนะคะ อย่างแรกคือร่มนะคะ ร่มนะคะ มีคุณสมบัติสามารถนะคะ กันฝนที่ตกเบาถึงตกหนักได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีลมแรงจะกันไม่ได้นะคะอ่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคือหมวกร่มค่ะ หมวกร่มนะคะจะกันฝนที่ตกเบาๆได้นะคะ แต่ถ้าตกหนักกันไม่ได้เลยนะคะ ราคา หกสิบแปด บาทค่ะ ถูกมากเลยนะ สนใจไหมคะ อ่า แล้วก็อย่างที่สามนะคะ จะเป็นหมวก ยู เอฟ โอ กันฝนนะคะ อันนี้จะกันฝนที่ตกเบาถึงตกปานกลางได้นะคะ ส่วนถ้าตกหนักๆก็ไม่รอดนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ อ่า และอย่างที่สี่นะคะ จะเป็นเสื้อกันฝนค่ะ อันนี้กันได้ทั้งฝนตกหนัก ตกปานกลางตกเบานะคะ จนถึงลมแรงก็กันได้นะคะ อ่า แต่ราคาจะสูงนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สนใจไหมคะ
ค่ะ เพื่อนๆ ไฟกี้เลือกได้แล้วค่ะ ว่าไฟกี้จะซื้ออุปกรณ์กันฝนแบบไหนค่ะ อ่า ไฟกี้จะเลือกก็คือ เสื้อกันฝนค่ะเพื่อนๆ อ่า ถึงจะราคาสูงกว่าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถกันฝนตกแรงๆได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปเจอกับพายุเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรานำไปใช้กันดีกว่านะคะ ว่ากันฝนได้จริงหรือเปล่า ไปกันเลย ค่ะเพื่อนๆ เสื้อกันฝนที่ไฟกี้ซื้อมานะคะ ไฟกี้ได้ลองเอาไปใช้ที่โรงเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ปรากฏว่านะคะสามารถกันฝนที่ตกหนักและก็ลมแรงได้ค่ะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยนะคะ ไฟกี้ดีใจมากๆเลยที่ไฟกี้เลือกถูกนะ คะ ถ้าไฟกี้เลือกอุปกรณ์กันฝนอย่างอื่นเนี่ยไฟกี้ต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้แน่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ หายไวๆนะตัวเอง ค่ะ วันนี้ไฟกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูวิธีการแก้ปัญหาของไฟกี้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจการแก้ปัญหาเบื้องต้นหรือยังคะลูกนะคะ เด็กๆคะให้เราให้หนูรู้ไว้นะคะว่าชีวิตจริงของเรานะคะ เราจะต้องพบเจอกับปัญหาหลายอย่างนะคะะการเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะลูกค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย